สวัสดีอ่าสวัสดีนักเรียนชั้นม สอง นะครับ เจอกันใน อี พี ที่สอง ในเรื่องของสถิติ ต่อจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับ คือแผนภาพจุดนะครับ และแผนภาพต้นใบนะ วันนี้เรามาลุยกันต่อครับ เป็นเรื่องของ histogram นะ histogram มีลักษณะคล้ายแผนภูมิแท่งนะครับ คือรูปที่อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ขวาล่างเนี่ยครับ อันนี้คือ histogram มีลักษณะคล้ายแผนภูมิแท่งนะ แต่ใช้แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงความถี่ในแต่ละช่วง เห็นไหมครับ ถ้านักเรียนเรียนตอนประถมแผนภูมิแท่งของนักเรียนมันจะห่างกันดูไหมครับ แต่ละแท่งมันจะห่างกัน แต่ตอนนี้นะครับ แผนภูมิแท่งของเรามันมาชิดกัน แล้วมันเกิดอะไรไม่รู้ว่าเป็นทศนิยมด้านล่างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ฮิสโตแกรมเกิดจากรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากวางเรียงติดต่อกัน โดยมีความกว้างของแต่ละรูปเท่ากันนะ เท่าความกว้างนะครับ เท่ากับความกว้างของอันตรภาคชั้น อันตรภาคชั้นคืออะไร คือชั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูความหมายอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือให้ดูก่อนว่าอันตรภาคชั้นมันอยู่ตรงนี้นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สิบห้าจุดห้า นี่ครับ นี่คืออันตรภาคชั้น ความยาวของแต่ละแท่งเท่ากับความถี่เห็นไหม ถ้ามีหกคนก็พุ่งขึ้นไปที่หกนะครับ ถ้ามีสิบ สิบ สิบเอ็ด คนก็พุ่งไปที่ สิบเอ็ด แบบนี้ครับ อันนี้คือความยาวของแท่งนะครับจำนวนรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เท่ากับจำนวนอันตรภาคชั้นเห็นไหม มีอยู่ทั้งหมด ห้า รูปตรงนี้นะครับ ห้า รูปนะครับ จุดบนแกนนอนจะกำหนดด้วยขอบบนขอบล่าง นี่เห็นไหม ขอบบนขอบล่างคือ สิบเอ็ดจุดห้า สิบห้าจุดห้า สิบเก้าจุดห้า อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดปลีกย่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ จากตารางแจกแจงความถี่ของอายุการทำงานของพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งจำนวน ห้าสิบ คน อ่า ซึ่งเขาบอกว่าช่วงอายุ สิบสองถึงสิบห้า นะครับ มีความถี่อยู่ หก ก็คือ หก คน สิบหกถึงสิบเก้า ก็คือ สิบเอ็ด คน ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มี สิบห้า คน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มี สิบสอง คน ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มี หก คนนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ให้เรามาเรียบร้อยแล้ว แล้วขั้นตอนที่หนึ่งเขาให้ทำอะไรครับ เราได้ข้อมูลมานะครับ การที่จะทำ ฮิสโตแกรม เราต้องหาขอบบนขอบล่างก่อน ของแต่ละอันตรภาคชั้น อันนี้คืออันตรภาคชั้นนะครับ มีอยู่ทั้งหมด ห้า อันตรภาคชั้นตอนนี้นะครับ ในแต่ละแถวนี่แหละเขาเรียกว่าอันตรภาคชั้นนะครับ เราก็มากำหนดขอบบนขอบล่างก่อนครับ แบบนี้ครับ นี่ สิบเอ็ดจุดห้า มาจากไหน สิบห้าจุดห้า มาจากไหน มันมาจากเอา สิบสอง ถึง สิบห้า เนี่ย สิบสอง นี่คือขอบล่าง สิบห้า คือขอบบน เอาขอบล่างลบ ศูนย์จุดห้า ครับ อ่า อีกครั้งนะ เอาฝั่งซ้ายเนี่ยลบออก ศูนย์จุดห้า ขวามือก็บวกเข้าไป ศูนย์จุดห้า เห็นไหมครับ สิบสอง เอาออก ศูนย์จุดห้า มันจะเหลือ สิบเอ็ดจุดห้า สิบห้า บวกกับ ศูนย์จุดห้า เข้าไป มันก็กลายเป็น สิบห้าจุดห้า เพราะฉะนั้นขอบล่างขอบบนก็จะได้แล้วครับ ขออีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบบนขอบล่างเกิดจากเอา ศูนย์จุดห้า ไปลบและไปบวก นะครับ อีกครั้งหนึ่งเรามาดูบรรทัดที่สองครับ ฝั่งซ้ายให้เอา ศูนย์จุดห้า ไปลบ ขวามือเอา ศูนย์จุดห้า ไปบวก เห็นไหม สิบหก ลบออก ศูนย์จุดห้า ก็เหลือ สิบห้าจุดห้า เห็นไหมครับ มันจะเท่ากันเลยเห็นไหม ขอบบนของชั้นบนกับขอบล่างของชั้นล่างมันจะเท่ากัน นะครับ ต่อไป สิบเก้า บวกกับ ศูนย์จุดห้า ก็กลายเป็น สิบเก้าจุดห้า อันนี้คือวิธีการหาขอบบนขอบล่างนะครับ ครู ยกตัวอย่างแค่สองบรรทัดก็พอนะครับ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจเนาะ มันไม่มีอะไรเลยนะครับ แค่เอา ศูนย์จุดห้า ไปลบฝั่งซ้าย และเอาไปบวกฝั่งขวา มันก็จะเกิดขอบบนขอบล่างออกมา พอเราได้ขอบบนขอบล่างเสร็จแล้ว ทำยังไงต่อครับ เราก็ ตีตารางข้างล่างเห็นไหม ตีออกตารางปุ๊บ มันเริ่มที่ สิบเอ็ดจุดห้า เราก็มาใส่เลยครับ สิบเอ็ดจุดห้า ต่อไปไปที่ สิบห้าจุดห้า เห็นไหม สิบห้าจุดห้า ต่อไป สิบห้าจุดห้า ตรงนี้ซ้ำ ก็ไปที่ สิบเก้าจุดห้า ได้เลย เห็นไหม ในแต่ละช่องเห็นไหมครับ สิบเก้า ไปแล้วก็ ยี่สิบสามจุดห้า ต่อ ต่อไป ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ต่อ ต่อไปสุดท้ายก็ สามสิบเอ็ดจุดห้า เห็นไหม ด้านล่างเอาขอบบนขอบล่างไปใส่ แล้วแนวตั้งเอาความถี่มาใส่ น้อยสุดมันคือ หก มากสุดมันคือ สิบ สิบห้า เราก็ตีไว้แค่ สิบหก ก็พอช่องละสองเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาดูครับ ช่วงที่หนึ่งมันมีความถี่อยู่ หก เราก็พุ่งไปที่ หก เห็นไหม ง่ายๆเลย ต่อไปในช่วงที่สองมันมีความถี่ สิบเอ็ด ก็พุ่งไปที่ สิบเอ็ด ช่องที่สามมีความถี่อยู่ สิบห้า ก็พุ่งไปที่ สิบห้า ช่องที่สี่มีความถี่ สิบสอง ก็พุ่งไปที่ สิบสอง ช่องสุดท้ายความถี่คือ หก ก็ไปที่ หก จบแล้วนี่คือ ฮิสโตแกรม โอเคไหมครับ ยากสุดของเรื่องนี้ก็คือหาขอบบนขอบล่างให้ถูกต้องแค่นั้นเอง ที่จริงก็ไม่ยากนะ ขอบบนขอบล่างก็ตามที่ครูอธิบายคือเอา ศูนย์จุดห้า ไปลบฝั่งซ้ายแล้วไปบวกฝั่งขวา นะครับ มันก็จะได้แผนภาพฮิสโตแกรมแบบนี้ออกมา ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะบ่งบอกว่า ช่วงอายุคนที่มาทำงานบริษัทแห่งเนี้ยส่วนใหญ่มันอยู่ตรงกลางคืออายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปี นะ นี่คือการนำเสนอในรูปแบบที่สาม ต่อไปอันสุดท้ายคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตอันนี้ง่ายมาก เพราะมันมีสูตรมาให้ ค่ากลางของข้อมูลคือการหาค่ากลางมีหลายวิธีมากในการหาค่ากลางของข้อมูลนะครับ แต่ละวิธีมีข้อดีและข้อเสียขึ้นอยู่กับลักษณะของข้อมูลนะ อันนี้คืออธิบายนะครับ ค่ากลางของข้อมูลมีอยู่สามค่าที่เราจะต้องเรียน ในเทอมนี้ในบทนี้นะครับ คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ครูใช้สัญลักษณ์คือ x bar นะครับ ถ้าเราเรียนในมัธยมปลายนะครับ ตัว x bar เนี่ย มันจะใช้บ่อยมากนะครับ ให้นักเรียนจำว่า x bar ตรงนี้คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะครับ อ่านว่า x bar นะครับ x bar แล้วเรื่องที่สองคือมัธยฐาน median แล้วก็ฐานนิยมคือโหมดนะครับ เรียนอยู่สามค่านี้ ซึ่งวันนี้เราจะเอาแค่เรื่องแรกก็พอ อีกสองเรื่องไว้ อี พี ต่อไปนะครับ ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมาดูกันครับ มันคืออะไร คือจำนวนที่ได้จากการหารผลบวกของข้อมูลทั้งหมดด้วยจำนวนข้อมูล โอ้โห ภาษาคณิตสุดยอดมาก เอาภาษาครูริวดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้น ค่าเฉลี่ยเลขคณิตวิธีการหา อันนี้คือภาษาคณิตเนาะ ปวดหัว อะไรก็ไม่รู้ จำนวนที่ได้จากการหารข้อมูล จำนวนที่ได้จากการหารผลบวกของข้อมูลทั้งหมดด้วยจำนวน ข้อมูล อะไรไม่รู้นะครับ ครูอ่านไปก็ยังงงอยู่ มามาดูกันครับ วิธีการหา วิธีการหาค่าเฉลี่ยหรือ x bar x bar นะครับ หนึ่งคือนำข้อมูลทุกตัวมาบวกกัน นำข้อมูลมาบวกกัน แล้วเอาข้อมูลที่ได้จากการบวกเอาผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ยมาหารด้วยจำนวนข้อมูล นะ ด้านบนคือ ข้อมูลทั้งหมดมีสิบตัว ก็เอาข้อมูลทั้งหมดมาบวกกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูล ถ้ามีสิบตัวก็หารด้วยสิบ ถ้ามีห้าตัวก็หารด้วยห้า นะครับ เดี๋ยวจะมองเห็นภาพมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะ แค่นี้เองครับ เขาก็เรียกว่าค่าเฉลี่ยแล้วนะครับ สูตรของมันคือค่าเฉลี่ย x เลขคณิตหรือ x bar เท่ากับผลรวมของข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด อันนี้คือสูตรนะครับ เรามาดูตัวอย่างง่ายๆครับ นักเรียนมีห้าคน นักเรียนห้าคนสอบได้คะแนน ห้า หก เก้า แปด เจ็ด นะครับ ห้าคนเนี้ยสอบได้ ห้า หก เก้า แปด เจ็ด จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือ x bar นะครับ พูดง่ายๆคือค่าเฉลี่ยนั่นแหละเนาะ x bar นะครับ เท่ากับผลรวมของข้อมูล ผลรวมของข้อมูลคืออะไร ก็เอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกัน หรือเอามาบวกกันครับ หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด มันมีกี่จำนวนล่ะ ก็มันมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มันมีห้าคน ก็ห้าจำนวน ก็มีแค่ห้า หารห้าครับ เนาะ เพราะฉะนั้นบวกกันทั้งหมดก็ได้ สามสิบห้า หารกับห้า ตัดตัดตัดก็เหลือ เจ็ด เพราะฉะนั้น x bar มีค่าเท่ากับ เจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นคะแนนเฉลี่ยคือค่าที่อยู่ตรงกลางอะ รวมละห้องเนี้ยห้าคนเนี้ยมันสอบได้ประมาณ เจ็ด ตีไว้เลยว่าเฉลี่ยตรงกลางคือ เจ็ด นะครับ โอเค จบแล้วนะครับ อันนี้คือค่าเฉลี่ยเนาะ แบบฝึกท้ายคลิป อี พี ที่สอง จงเติมตัวเลขลงในช่องว่างที่ถูกต้องนะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้นักเรียนก็ทำต่อจาก อี พี ที่หนึ่งเลยนะครับ ต่อ ต่อกันเลยก็ อี พี ที่หนึ่งก็ขีดเส้นใต้ แล้วก็ต่อ อี พี ที่สอง ในแบบฝึกออนไลน์ที่ครูแจกให้เลยนะครับ ไม่ต้องทำลงในสมุดนะครับ อ่า มาดูครับ เขามีข้อมูลมาให้ มีผลรวม มีจำนวน แล้วก็ค่าเฉลี่ย อ่า ข้อที่หนึ่งเขาให้ผลรวมมาละว่า สิบสอง บวก สิบเจ็ด บวก สิบแปด บวก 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 ไปจนถึง สิบเจ็ด เนี่ย มันได้เท่านี้ แต่จำนวนข้อมูลมีเท่าไหร่นะ นักเรียนก็ไปเติมคำตอบลงเองนะครับ สร้างตารางนี้เข้าไปแล้วก็เติมคำตอบ แล้วก็หาค่าเฉลี่ยให้หน่อยว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ให้นักเรียนไปรวม แล้วก็ไปหาจำนวนก็ทำเติมตัวเลขลงในช่องว่างให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ส่ง ส่งทางไลน์นะครับ ถ่ายรูปส่งทางไลน์ให้ครูเหมือนเดิมนะ แต่ทำในแบบฝึกออนไลน์ไม่ต้องทำลงในสมุดนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ที่สามครับ สวัสดี